ทุกคนครับ ทุกคนดูนี่ครับ ห้าสิบใบ แต่ละคน โอ้โห สองร้อยห้าสิบใบได้วงแหวนแสนปี แม่ขิงกันแบบนี้ ตอนแรกกะว่าจะสุ่มใน live stream แม่งไม่สุ่มละ <laughs> เราไปสุ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACKLiST S หนึ่ง กันอีกเช่นเคย แล้วเราก็อยู่ในเกม Douluo Dalu สับวิทวิญญาจารย์โดยวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสุ่มตู้ถังเฉินกันนะทุกคน โอ้โห ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปสุ่มเลยดีกว่านะ เออ คลิปนี้เราจะมาสุ่มดังนั้นเนี่ยเราสุ่มเลย สี่ร้อย ใบไม่รู้ว่าจะทำคลิปกี่นาที เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับตู้ถังเฉินก็เข้าพร้อมกันทุกเซิร์ฟเนาะ ไม่รู้ว่าทุกคนเนี่ยได้เท่าไหร่กัน ส่วนผมก็ <laughs> มาดูกันเลยดีกว่าว่าผมจะได้เท่าไหร่ สุ่มทีละอันแล้วก็จะไปสิบอันนะทุกคน สลับไปสลับมาแบบนี้แหละ น่าจะดีที่สุด มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดค้างไป ออกไหม ออกตั้งแต่ใบแรก โชว์เข้าไปเลย เราจะได้คิง <laughs> เราจะได้คิงของโสด โอ้โหวก่อนอาวะ ไปสิบใบต่อไปครับผม ขอร้องอ่ะ ออกก่อนร้อยใบเหอะ จะได้ไปสุ่มวงแหวนแสนปีต่อ ผมอยากให้แสนปีเออหลงมากๆเลยอ่ะ เฮ้ย เออหลงอะไรล่ะ ถังเฉิน ใช่ใช่ มา ตอนนี้ผมมีถัง เอ่อ วงแหวนแสนปีนะครับผมหนึ่งวงแล้ว โอ้โห กดปุ๊บออกทองเลย แต่แบบ อือหือ หอกงู หอกงูมีในตู้ทุกคน สิบใบ สิบเอ็ดใบแรกนะครับผมได้หอกงู โอ้โห หลุดเลทมา แต่ก็ถือว่าโอเคนะ ได้หอกงูมาเนี่ย <laughs> แต่มันสองดาวไปแล้วดิ อยากได้ตัวอื่นที่มันแบบ เอ่อ ดาวไม่เยอะ อือหือ ไป กดตามสูตรเดิมว่าผมเห็นไหม กดตามสูตรนี่มันได้ผลนะ ปึ๊บ กดมาทีละใบ ปั๊บ อือหือ สรุปตามที่ทุกคน อ่า สงสัยกันว่า เฮ้ย อ่า เท่าไหร่นะ มีหอกงูไหม นี่แหละ เห็นปะ หอกงูออกตั้งแต่แรกเลย <laughs> ไปต่อครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปสุ่มตอนเย็นเนี่ย รู้สึกว่ามันเกลือนะครับผม ถ้าเกิดว่าผมไม่สุ่มตอนตีห้า ผมก็เกลือ เออ ไม่รู้ว่าเป็นไร นะ ไปต่อ อือหือ ของมังกรอา ปึ๊บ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  โอ้โห อย่างน้อยก็ออกวะ ไปแล้ว ตอนนี้ไปยี่สิบใบ ยี่สิบใบจะสามสิบใบ อ่า เดี๋ยว เห็นเขาบอกว่าตรงค่าโชคดีไม่มี ฮะ ไหนบอกว่าค่าโชคดีหกสิบไม่มีถังเฉินอะ ก็มีไม่ใช่เหรอ อ่า อาจจะผมเข้าใจผิดหรือว่าอะไร อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่ามีถังเฉินนะ ตรงนี้ ครบหกสิบ ไม่แน่ใจว่ามันมีการันตีหรือเปล่า มันเป็นที่ระบบมั้ง เรทอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย ออกให้หน่อยเหอะ ไป กดหนึ่งใบไปก่อนจังหวะนี้ เป็น สิบสอง ใบแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ เราต้องกดแบบนี้ครับ หนึ่งใบแล้วก็สิบใบ หนึ่งใบ สิบใบ ออกแน่นอน ออกชัวร์ แต่ว่าเซอร์หลงเนี่ย ออก ออกอย่างไวเลยอ่ะ โอ้ย ปึ๊บ ไม่ออกว่ะ ไปสิบใบ ยังไง ต้องออกแล้วล่ะ ปึ๊บ สุ่มไปแบบนี้ ยังไง ต้องออก ตูมเฮ้ยโอ้ยออกไวเฮ้ยเฮ้ย ไม่ถึงสามสิบใบ อันน่ะอือหือขิงกันนักใช่ไหมได้แคปหน้าจอปั๊บอ่าเดี๋ยวเราสุ่มไปเท่าไหร่นะ สุ่มไปเท่าไหร่นะ อือหือ ขิงกันนักใช่ไหม หืม ขิงกันนักใช่ไหมได้ได้ ชอบขิงกันได้ใน Discord ได้เจอกันนะผมเจอกันใน Discord ปุ๊บไหนอ่าผมสุ่มไปสามสิบสามใบโอเคขิงกันนักใช่ไหมอ่ะนี่เอานี่เอารูปนี้ไปรูปนี้ไปขิงกันนักแคปไปอีกนี่ แล้วก็ส่งให้ดู อ่ะเรียบร้อยนะ ขิงกันชอบขิงกันไงเออ จัดให้ดูเลยสามสิบสามใบเป็นไงล่ะโอ้โห ผมบอกแล้วว่าช่วงตีห้าเนี่ยมัน เลทมันออกดีมากเลยนะทุกคนเอาไงดีอะ เออเราจะไปสุ่มแสนปีต่อนะซึ่งแสนปีเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าจะแยกเอ่อเปอร์เซ็นต์กันนะผมเอ้ยไม่ใช่แยกเปอร์เซ็นต์แยกการันตีกันดังนั้นเนี่ยผมจะสุ่มถังเฉินในนี่ไม่รู้ว่าจะได้ถังเฉินหรือว่าจะได้วงแหวนแสนปีมาดูกันเลยโอเคไปกดทีละใบโอ้สั่นเลยอ่ะ คือมันได้ไวมากทุกคน เฮ้ย มัน <laughs> มันไม่ใช่แล้วนะทำไมมันได้ได้ไวขนาดนี้วะ สามสิบสามใบโอ้ถังเฉินอย่างง่ายเลย <laughs> ได้หอกงูมาอีกไปครับผมสุ่มสิบใบต่อ มาจังหวะนี้ต้องต้องออกโชว์ล่ะวงแหวนแสนปีสักสองวงนะจะได้ขิงเขาเขาขิงเราเราต้องขิงกลับอื้อหือ เฮ้ยเกลือปึ๊ดเลย ไม่ <laughs> เป็นไรเราได้ถังเฉินมาในอ่าเท่าไหร่นะเฮ้ยจะเป็นแบบ จี เอ็ม ไหมเนี่ย ได้อย่างไวอ่ะ <laughs> ได้อย่างไวแล้วแบบอย่างเกลืออันนี้ก็ไม่เอานะไป เราสุ่มกันต่อครับผม ปั๊บ ตูปรารถนาเราจะปรารถนาอะไร จัดไปหน่อย ฮึบ เปิดตุ๊บ อือหือม่วงมาวะ ม่วงมาจากนั้นก็สุ่มไปอีก มาออกหน่อยเหอะแสนปีจัดไปเลยให้เขาได้รู้ให้เขาได้รู้ลูกพ่อ <laughs> เออเออโอ้โหม่วงชิบหายแล้วมันมาแล้ว <laughs> มันมาแล้วตู้แห่งความเกลือมันเอาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อสิบใบสิบใบเออห้าหนึ่งใบหนึ่งใบตามสูตรเราแม่ ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงนะตามสูตรเราเนี่ย <laughs> แต่มันออกตลอดโอ้โห สามสิบสามใบ วัดเดอะ ตูมเข้าไป ใน Discord เดี๋ยวเจอกันต่อไปวงแหวนแสนปีเราต้องไปขิงนะยังไงก็ได้แน่นอนวงแหวนแสนปี อยู่ที่ว่าเราจะได้ตอนไหน ฮึบบึ้มเอ้ยทองมาเอ่อของแหวนแสนปีแสนปีโอ้ยนะ เป็นเอาซื้อขาก็ถือว่าไม่ได้แย่นะไม่ได้แย่ โอเคเราก็ สุ่มกันต่อไปดีกว่าทุกคนมา เราจะไม่หยุดหย่อนแล้วก็จะไม่หยุดพัก เพื่อไปหากระดูกวิญญาณประจำตัวนะ ไปต่อสุ่มไปอีก ฟืบ ออก เอส พี ก็ได้นะทุกคน เอส พี ก็ได้ เอส พี ไม่ออกเลย แล้วก็กดสิบใบไปต่อ เมื่อกี้ออกไปแล้ว ออกทองไปแล้วก็ต้องเก็บการันตีใหม่ ฮึบ มาดิ ถังเฉินมาไหม ฮึบ อือถังเฉิน มาแต่ถัง อา อืม ถังมังกรสายฟ้า โคตรแรงเลย <laughs> โอเค ได้ตั๋ว ตั๋วสุ่มครบตามใบแล้ว ไม่รู้ว่าไอ้ครบตามใบเนี่ยผมจะได้หรือเปล่า ไม่แน่ใจเนี่ยแต่เนี่ยตอนนี้ก็คือสุ่มอย่างเดียวก่อน ไปต่อ โอ้โห เหลือสามร้อยเก้าสิบสามใบแล้ว มา แสนปี แสนปีให้เขาได้เห็นเออหลง ขอพรหน่อยปึ๊บ อาจารย์ โอ้ อาจารย์เชี่ยมาก <laughs> อาจารย์ให้แต่อาเลย หลังๆอาจารย์เริ่ม เริ่มแปลกๆกันนะ จะเป็นแบบ จี เอ็ม ไม่ได้นะ สุ่มสองร้อยใบไม่ได้นะ ไม่เอา <laughs> สองร้อยใบเลยการันตีเนี่ยตึ๊บ อืม ไม่ออกนะ ยังไม่ออก โอเค จะไม่ออกจริงๆใช่ไหม กดสิบใบไปอีก โอ้โห คลิปนี้น่าจะยาวน่าดูนะ มันไม่ใช่น้อยๆเลยอ่ะ สี่ร้อยใบอ่ะ ไป ปึ๊บ สุ่มจังหวะนี้ ยังไงยังไง ปึ๊บ ตุ้ม อือเหือ ชัดเลย ตู้แห่งความเกลือ ยัง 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 เริ่ม เริ่ม <laughs> เริ่มไม่ไหวแล้ว เริ่มไม่ไหวกับการกดทีละใบแล้ว โอ้โห ออกช้ามาก ไปต่อครับผม ตอนนี้กี่ใบไม่รู้ สุ่มไปก่อนประมาณยี่สิบ อือหือ ออกทองมาแล้ว โอ้โห ออกไว ออกไวจะจัดเลย แต่แบบเป็นอาจารย์เออหลง อือหือ อาจารย์เออหลงยังไม่ต้องการนะ ยังไม่ต้องการ จี เอ็ม แต่ว่าก็ออกมาไวนะ ถือว่าโอเคเลย ไป สุ่มต่อ เราจะไม่สน สุ่มต่อไม่รอแล้วนะ อือหือ ออกทองต่ออีก ไอ้ยะ ไม่ธรรมดาแล้วเป็น ไอ้เยี่ยน <laughs> โอ้ ไม่ต้องการ ออกมาทำไมวะเนี่ย เยี่ยนมา โอ้เยี่ยนมาแล้วหนึ่งตัว ลางไม่ดีแล้ว ลางเริ่มไม่ดี พี่เยี่ยนมา อึ๊บ อือหือ ม่วง สงสัยรอบนี้น่าจะการันตี เพราะว่ามันออกสองรอบติดแล้วอะ โอ้โห ไม่ออกว่ะ ยังไงต่อ ตอนนี้เราเพิ่งหมดไปแค่ร้อยใบนะครับผม ดังนั้นเนี่ย ยังไม่ต้องสนใจ มาเพิ่งเพิ่งมาแค่ร้อยใบ กดไปทีละหนึ่งใบก่อน ปึ๊บ หนึ่งใบเสร็จ แล้วก็จากนั้นสิบใบไปต่อเลย ปั๊บ อู้แสนปีออกยากนะเนี่ย แสนปีออกยากมาก แต่ถังเฉินอะออกง่ายจัดเลย มา เฮ้ย ตุ๊บเข้าไป อือหือทอง อู้หูยังไวอะ ทองออกอย่างเยอะ แต่เป็นอาอิน โอ้โห เฮ้ยเจ็บใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วขอกดอีกสักหนึ่งใบ อือหือ เจ็บใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะทุกคน ออกมาทำไมเนี่ยอาอิน เฮ้ย ตึบเข้าไปโอ้โหการันตีไม่มาวะเอ้ยการันตีน่าจะการันตีแหละ ตอนนี้เราสุ่มไปเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนตอนนี้จะเป็นประมาณปลุกไปประมาณหนึ่งร้อยสิบเจ็ดใบนะครับผมในตู้นี้นะ โอเคถือว่าออกยากนะแสนปีแสนปีออกยากจัดเลยต่อครับผม นะตอนนี้ค่าโชคดี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ปึ๊บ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 กดค้างไป ขอออกก่อนการันตีได้ไหมอยากจะกลับไปสุ่มตู้ถังเฉินต่อ <laughs> ยังไงจะออกหรือไม่ออก ปึ๊บทองไหมทอง ทองเถอะปึ๊บเฮ้ย เอส พี ถังเฉินออกอีกแล้วถังเฉินออกอีกแล้ว แม่พี่เฉินโอเคสบายใจได้นะผมถังเฉินก็ออกมาในตู้นี้อีก เพราะฉะนั้นสุ่มวงแหวนแสนปีแล้วก็ได้ถังเฉินเห็นไหมโอ้โหบอกแล้วว่าให้ให้สลับมาสุ่มตู้นี้อือหือ เท่าไหร่เนี่ยถังเฉินสองตัวในตอนนี้ก็คือหนึ่งร้อยหกสิบใบครับได้ถังเฉินสองตัวละครแม่ <laughs> เป็นไงล่ะไอ้ Discord ทั้งหลายชอบขิงกันนักใช่ไหมโอ้โหแต่ออกเยอะมากเลยนะ ต่อครับผมต่อ ดวงผมกำลังมาอือขอให้เจ้าโชคดีขอบคุณครับอาจารย์เอ้อหลงจะโชคดีจริงไหมก็อยู่ที่อาจารย์เอ้อหลงแล้ว มาอวยพรผมหน่อย ฮึบ ปึ๊บโอ้โหไม่ออกต่อแม่คิดว่าจะออกต่อ <laughs> ไป เอ่อกดแล้วก็กดทีละใบไปอือหือ ถังเฉินมาสองตัวแล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่มไอ้ตู้เลทอีกนะครับผม เออไป ต่อครับผมไปปึ๊บจะได้ไหมจะได้ไหมเฮ้ย อะไรเนี่ย ขี่ลมนะครับผมขี่ลม ต่อไปอีกฟืบ ขอตัวดีๆหน่อยขอทองทองแบบดีๆนะ ทองปั๊บโอ้โหชิบหายแล้วเกลือ เกลือจัดเลยอะรอบนี้เท่าไหร่แล้วน่าจะเป็นประมาณสักสามสิบใช่ไหมอ่ะสามสิบมา อาจารย์เออหลง สุ่มเข้าไปแบบนี้อืมไม่ออกว่ะ ข้ามเลย ตอนนี้อัดเป็นเวลาสิบสองเอ่อสิบสองนาทีแล้วโอ้โห สามสิบหกใบครับตอนนี้จะไปการันตีหรือไม่แต่ขออย่าการันตีเลยนะขออย่าการันตี ผมพูดที่ไม่เคยเกลือ <laughs> ไปต่อครับไปต่อโอ้โหตู้ เอส พี อย่างเอาเลยอ่ะ เฮ้ย บึ๊บเข้าไปแล้วเป็นทองทองยังไงทองแสนปีหรือไม่อือเหือทองเยี่ยนโอ้โหเยี่ยนสามแดงทุกคนเยี่ยนสามแดงแล้ว โอ้โห เดะเดะเดะใครอวยพรขอให้ได้เยี่ยนเป็นไงล่ะได้เยี่ยนแล้วเนี่ยโอ้โหตาจะแตก เยี่ยนมาทำไมแต่ว่าก็แบบ ไม่ไม่ก็แบบละเออไม่เอาไม่อยากได้เลย เป็นตัวอื่นดีกว่าอ้วนไฟก็ได้อ้วนไฟต้องการอ่ะ เฮ้ยตุ้มโอ้โห เกลือเกลือจัดเลยอ่ะ เกลือจัดเลยไปต่อครับผมสิบใบต่อเลย จังหวะนี้ ยังไงเราจะสุ่มได้ไหม เอ่อถังเฉินขอถังเฉินมาอีกตัวก็ได้ วงแหวนการันตีไปถังเฉินก็มาอีกตัวอือหือทองมาอีกแล้ว เออเป็นมังกรสายฟ้าโอ้โห เชี่ย เกลือสามตัวแล้วเนี่ยพี่เยี่ยนละตัวหนึ่งเออพี่เยี่ยนตัวหนึ่งแล้วก็เอ้ยพี่เยี่ยนสองตัวแล้วก็มังกรสายฟ้าหนึ่งตัวโอ้โหคือชีวิตนี้ไม่คิดจะออกอะไรเลยหรอ ตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะเสียเย่ก็ได้เสียเย่ยังไม่มีอ่ะ ปั๊บอืมไม่ออก เรากดไปที่สิบใบกันต่อเลยโอ้โหสิบสามนาทีแล้วอัดอย่างเยอะผมไม่คิดว่ามันจะนานขนาดนี้เลยอ่ะ <laughs> ไปต่อครับไปต่ออือหืออย่างเกลือเลย โอ้โห
冰雪。
ต่ออย่างเดียวต่ออย่างเดียวตอนนี้ เหลือสองร้อยสามสิบเก้าใบแม่ก็ยังเหลือเยอะอยู่ถือว่าคุ้มแล้วนะ อืมสี่ร้อยใบของผมอะ ไป แล้วก็สุ่มไปอีกโอ้โห เอส อาร์ อย่างเยอะเลยอะดูดิหูยังลี่หูยังลี่ฟูลันเต๋อนกน้ำแข็งแล้วด้วยไอ้เนี่ยเอ่อ เอส อาร์ โอ้โห เยอะจัดไปต่อครับผมไปต่อไปต่อไม่รอแล้วนะ วงแหวนแสนปีขอไม่การันตีครับแต่จะการันตีแล้วเนี่ย ถังเฉินมาอีกตัวก็ได้อือยังไม่ออก ยังไม่ออกอีกเหรอยังไม่ออกอีก มาสุ่มไปอีก ปั๊บ เออต่อไปต่อไป เราจะไม่หยุดยั้งครับโอ้โห ความเกลือนี้ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเริ่มชิบหายแล้ว เอ่อสี่สิบสองแล้วโอ้โหจะครบ สี่สิบสองแล้วเหรอไปต่อครับผมถังเฉินออกมาอีกสักตัวได้ไหมอะถังเฉินออกมาอีกสักตัวคือแบบเฮ้ยมัน perfect มากเลยนะ เป็นประวัติศาสตร์ที่แบบอืมสุ่มตู้แล้วแบบดีขนาดนี้ ไป ตูมออกทองสองทองจัดไปสองทองแบบชิวๆแล้วเป็นปีปีตงกับปู่กระบี่โอเคผมเพิ่งได้ปู่กระบี่นะผมไม่มีก็ถือว่าโอเคนะ ได้ปีปีตงมาอีกก็เป็นสองดาวแดงแล้วตอนนี้ปีปีตงและเป็นปู่กระบี่ครับตัวแรกโอ้โหขาดแค่เสเย่แล้วก็ถังเย่หัวขอได้ไหมล่ะในตู้นี้ <laughs> ขอได้ไหมล่ะตอนนี้ก็คือสองร้อยเจ็ดสิบสองคาดว่าวงแหวนแสนปีเนี่ยน่าจะการันตีแต่ไม่เป็นไรผมยอมได้นะเนื่องจากถังเฉินก็ออกมาแล้วเออถังเฉินออกมา เราซุ่มไปต่อครับผม การันตีเราก็ยอม ฮึบ ปึ๊บอ่าแล้วเราก็กดไปที่สิบใบกันต่ออีก โอ้โห เสียเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> แอบเสียเยอะอยู่ไปต่อครับผม ฮึบ บึ้มเข้าไปอือเกลือเกลือไปสิเสียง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 นี่ได้ตัวซ้ำ ก็เป็นห้าร้อยเศษ ปึ๊บต่ออีก ตัวนี้แบบปั๊มปั๊มดาวตัวละครจะจัดเลยอะ ปู่กระบี่ก็ได้มาแล้วขาดหลายตัวเลยแต่ออกมาเหอะโอ้โหไม่ไหวว่ะ ตอนนี้สิบหกนาทีทำไมมันสุ่มนานขนาดนี้วะเนี่ยโอ้โหต่อครับผมต่อกดรัวๆกดรัวๆแล้วเป็นยังไงเป็นไงก็เกลือสิครับถามได้เออ <laughs> โอ้เรียบร้อยนะ เอ่อสามสิบหกแล้วตอนนี้ก็กล่องก็ครบหมดแล้วโอเค นี่อือหือยังยังอีก ยังอีก สุ่มต่อครับสุ่มต่อ ปึ๊บ อ่ะกดไปทีละใบก่อน มาครับ ตอนนี้สามสิบหกใช่ป่ะสามสิบเจ็ดแล้วจากนั้นก็กดไปที่สิบใบก็จะเป็นสี่สิบเจ็ดควรออกได้แล้วทองในตอนนี้นะอ่ะ ออกไหม ใจ จี เอ็ม จะออกเอ่อใจดีออกให้ผมเปล่าถังเฉินขอถังเฉินตุ้มยังไงก็แสนปีเพราะว่าสองร้อยเจ็ดสิบแล้วใช่ป่ะแสนปี ไม่ใช่นะครับผมนิ่งหลงๆอ๋อ แม่นึกว่าแสนปีโอ้โหไม่ออกไม่ออกอีกแล้ว <laughs> ไม่ออก แสนปีการันตีครับผมแล้วก็ได้ถังเฉินมาก็ถือว่าโอเคดวงดีกว่าคนอื่นอยู่เหลืออีกยี่สิบใบอือหือชัดเลย การันตีแสนปีครับการันตีไปดิ ไม่เป็นไรได้ถังเฉินมาถึงสองตัว เรากดไปอีกฟ้าบ อ่าเรารีไปปุ๊บ แล้วก็ตูมเข้าไปอือหือเกลือโอ้โหบอกแล้วนะผมสำหรับใครที่สุ่มไอดีเอ้ยส่งไอดีให้ผมเปิดเนี่ยดวงดีแน่นอน <laughs> ผมไม่เคยเปิดตัวละครแบบได้การันตีเฮ้ยเสือหลงดีว่ะเออเปิดใน stream ได้การันตีเลยนะรู้สึกว่าดวงไม่ดีกับการเปิดในอ่าใน stream เลยอะแต่สุ่มแบบนี้มันก็ถือว่าโอเคอยู่เฮ้ยดึบอืมเรียบร้อยนะครับผมแสนปีมาแล้ว ฟ้าบโอเคได้วงแหวนแสนปีมา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอืม สรุปแล้วนะขอสรุปเลยละกันเดี๋ยวเปิดดูก่อน ตอนนี้ผมสุ่มไปทั้งหมดเอ่อ สุ่มไปทั้งหมดสามร้อยสามสิบสี่ใบนะครับผมสามร้อยสามสิบสี่ใบแล้วได้มาถังเฉินเป็นสองตัวพร้อมกับวงแหวนแสนปีอีกหนึ่งวงก็ถือว่าโอเคอย่างมากเลยแล้วตัวที่เหลือเนี่ยผมคาดว่าน่าจะเอาไปสุ่มตู้เลท สามสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวค่อยทำคลิปเอ่อคลิปแยกกันแล้วกันเนาะตู้เลท สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไหนดูดิเปิดค่าความสัมพันธ์ของถังเฉินก่อน มาดูว่าถังห้ากับถังเฉินเนี่ยจะเปิดได้เยอะเท่าไหร่โอ้โหเรียบร้อยอือหือ ได้เปิดค่าความสัมพันธ์ด้วยอ่ะ ปั๊บแล้วก็ ถังซานถังห้าวโอเคเปิดเข้าไปแล้วก็เปิดเข้าไปอ้าวอ๋ออัพใช่ไหมโอเคต่อ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูถังเฉินก่อนว่าตอนนี้เนี่ยมันใช้กี่เศษนะหลังจาก เอ่อหนึ่งดาวใช่ปะ เอส พี ตัวละครระดับ เอส พี โอเคสามารถอัพได้เลยแสดงว่า สี่ดาวนะผมใช้ห้าสิบเศษใช่ปะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บ ถังเฉินหนึ่งตัวละครคือตัวละคร เอส พี ออกห้าสิบเศษเลยเหรอ เดี๋ยวได้ตัวละครถังเฉินมาหนึ่งตัว ทำไมมีอยู่ร้อยเศษวะเนี่ย ปั๊บ เฮ้ยทำไมมีอยู่ร้อยเศษวะ <laughs> ร้อยเศษได้ไงวะเนี่ย เออยี่สิบเออช่างมันเถอะนะช่างมัน โอเคได้มาแล้วถังเฉินทุกคน แม่ ต่อไปเนี่ยก็น่าจะทำคลิปแยกอีกนะทุกคนเดี๋ยวขอแยกเป็นหลายๆคลิปกันหน่อยก็แล้วกันตอนนี้เนี่ยมันสิบเก้านาทีแล้วก็เลยอยากแยกนะเออเอาเป็นประมาณนี้ละกันเดี๋ยวขออนุญาตอัพสายใยถังเฉินก่อนอยากรู้ว่าสายใยเนี่ยผมจะสามารถทะลุไปได้เท่าไหร่ ปั๊บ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  ปั๊บ หนึ่งร้อยใบยังไม่ออกเลยหวั่นใจแล้วพี่ <laughs> โอเคดิโอ้มีได้เซอร์หลงมาอีกอ่ะได้เซอร์หลงมาอีกตัวอ๋อบางคนเนี่ยเห็นปะ ครบสามร้อยใบได้หนึ่งตัวโอ้โหแต่ละคน ผมแค่ผมแค่สามสิบใบอ่ะโหคิงคิงก็จัดเลยอ่ะใน Discord สำหรับใครที่เอ่ออยากขิงบ้างนะครับผมก็เข้ามาใน Discord ผมได้นะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Goodbye ท่านผู้ชม
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้อง You say you're on my way fuck you bitch มาทีฟอกูไปสักทีไอ้สัสกูว่าเวลานี้กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลง เพราะ